คุณรู้หรือไม่ครับว่า หัวใจที่มีความสุข มันไม่ใช่แค่ทำให้เรายิ้มง่ายขึ้น แต่ยังเหมือนเป็นแม่เหล็กพิเศษที่สามารถดึงดูดความสุข สิ่งดีๆ และโอกาสเข้ามาในชีวิตของเราได้มากกว่าที่คุณเคยคิด วันนี้ผมอยากพาคุณเดินทางไปในเรื่องราวที่ยาวนานต่อเนื่อง เป็นเหมือนการสนทนาระหว่างเราสองคน ที่จะค่อยๆ ปลุกพลังในใจคุณขึ้นมาทำให้คุณเห็นว่าการมองโลกในแง่ดี การมีหัวใจที่เต็มไปด้วยความสุข มันไม่ใช่เรื่องลอยๆ หรือคำพูดสวยหรู แต่มันคือวิถีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงตัวคุณจริง ๆ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอ่านเอารวยนะครับ ช่องรวมบทความเรื่องย่อหนังสือ เริ่มสร้างแรงบันดาลใจ อ่านหนังสือเอาไว้สร้างความมั่งคั่งสู่ความมั่นคง แหล่งรวมบทความหนังสือที่จะนำพาทุกท่านมุ่งสู่ความสำเร็จและการตื่นรู้ในทุกสถานการณ์จากการอ่านนะครับ วันนี้เสนอเรื่องเป็นเราในเวอร์ชั่นที่มีความสุข โดยคิดมาก ลองคิดตามนะครับ ในแต่ละวันเราต้องเจอเรื่องมากมาย บางเรื่องก็ทำให้ยิ้มได้ บางเรื่องก็ทำให้เราท้อแท้ หมดกำลังใจ แต่สิ่งสำคัญไม่ใช่ว่าเรื่องราวเหล่านั้นเป็นอะไร สิ่งสำคัญคือ เราเลือกที่จะมองมันอย่างไร คนสองคนเจอปัญหาเดียวกัน บางคนเห็นแค่ว่ามันคือกำแพงที่ปิดทางเดิน บางคนกลับมองว่ากำแพงนั้นเป็นบันไดที่ให้ปีนขึ้นไป เห็นวิวที่สวยงามกว่า คุณลองนึกภาพสิครับว่า เพียงแค่การมองต่างกัน ผลลัพธ์ชีวิตของทั้งสองคนก็ไม่เหมือนกันแล้ว หัวใจที่มีความสุขจะดึงดูดความสุขได้จริง เพราะมันเปลี่ยนเคลื่อนพลังงานที่เราแผ่ออกไปสู่โลก คนที่ยิ้ม คนที่คิดบวก มักจะเป็นเหมือนคนที่เรารู้สึกอยากเข้าใกล้ อยากร่วมงาน อยากพูดคุย ตรงกันข้าม คนที่จมอยู่กับพลังลบ พูดแต่เรื่องปัญหา เห็นทุกอย่างเป็นอุปสรรค ก็มักจะผลักคนอื่นออกไปโดยไม่รู้ตัว คุณเห็นไหมครับว่า กฎแห่งแรงดึงดูดหรือ law of attraction ไม่ใช่เรื่องลึกลับเหนือธรรมชาติ แต่มันคือหลักจิตวิทยาในชีวิตประจำวันที่ทำงานอยู่ตลอดเวลา ตัวอย่างง่ายๆ สมมุติว่าคุณตื่นเช้ามาด้วยความหงุดหงิด คุณมองทุกอย่างเป็นปัญหา รถติดก็ทำให้รำคาญ เสียงโทรศัพท์ก็ดังน่ารำคาญ เพื่อนร่วมงานพูดนิดเดียวก็ดูน่ารำคาญ และทั้งวันนั้นคุณก็จะเจอแต่เรื่องรำคาญใจไปหมด เพราะสมองเราจะกรองสิ่งที่ตรงกับอารมณ์ตอนนั้นเข้ามาเรื่อยๆ แต่ถ้าวันเดียวกันนั้น คุณตื่นมาแล้วบอกกับตัวเองว่า วันนี้คือโอกาสใหม่ที่ฉันจะได้ลองทำสิ่งดีๆ สมองของคุณก็จะเริ่มมองหาสัญญาณของสิ่งดีๆ รอบตัวทันที เช่น รถติด แต่คุณมีเวลาได้ฟังเพลงเพราะๆ เพื่อนร่วมงานที่ทักคุณก็กลายเป็นคำทักทายที่อบอุ่น สิ่งเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้ จะกลายเป็นจิ๊กซอว์ที่ต่อเติมความสุขทั้งวัน แนวคิด Manifest หรือการประกาศเจตจำนงด้วยพลังความคิด ก็คือการดึงดูดพลังบวกนี้มาใช้อย่างตั้งใจ คุณอยากได้ความรักที่ดี คุณอยากมีชีวิตที่มั่งคั่ง คุณอยากประสบความสำเร็จ ทุกอย่างเริ่มต้นจากความคิดเชิงบวกที่คุณปลูกฝังและส่งออกไปสู่จักรวาล แต่กุญแจสำคัญไม่ใช่แค่คิดแล้วนั่งรอ แต่คือคิดแล้วเชื่อ ลงมือทำอย่างต่อเนื่อง และที่สำคัญคือ รักษาหัวใจที่เป็นบวกอยู่เสมอ ยกตัวอย่างจากชีวิตจริงนะครับ หลายคนน่าจะเคยได้ยินเรื่องราวของ เจ เค Rowling ผู้เขียน Harry Potter ก่อนที่เธอจะโด่งดัง เธอเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว ไม่มีงาน ไม่มีเงิน แต่สิ่งที่เธอมีคือความเชื่อในเรื่องราวที่เธอสร้างขึ้น เธอเชื่อในโลกเวทมนต์ที่เธอจินตนาการ และมองว่ามันจะสามารถสร้างความสุขให้ผู้คนได้ถึงแม้จะถูกปฏิเสธจากสำนักพิมพ์หลายครั้ง แต่เธอก็ยังรักษาพลังบวกและความเชื่อมั่นในตนเอง จนท้ายที่สุด งานเขียนของเธอกลายเป็นหนึ่งในผลงานที่ประสบความสำเร็จที่สุดในโลก คุณเห็นไหมครับว่า ความคิดบวกที่ผูกกับการลงมือทำจริง สามารถเปลี่ยนชีวิตที่สิ้นหวังที่สุดให้กลายเป็นตำนานได้ ในทางจิตวิทยา การมองโลกในแง่ดีช่วยให้สมองเราหลั่งสารแห่งความสุข เช่น โดปามีนและเซโรโทนิน ทำให้ร่างกายผ่อนคลาย สมองปลอดโปร่ง และเมื่อเราอยู่ในสภาวะที่ผ่อนคลาย เราก็จะคิดหาทางออกได้ดีขึ้น ความคิดสร้างสรรค์เพิ่มขึ้น ตัดสินใจได้แม่นยำขึ้น และนี่เองที่ทำให้คนคิดบวกมักจะหาทางออกเจอเสมอ แม้ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก แต่หลายคนอาจจะสงสัยว่า แล้วการคิดบวกมันไม่ใช่แค่การหลอกตัวเองหรือ จริงๆ แล้วไม่ใช่เลยครับ เพราะการคิดบวกไม่ได้หมายความว่าเราปฏิเสธความจริง แต่คือการเลือกมุมมองที่ทำให้เราเข้มแข็งขึ้น เช่น ถ้าคุณล้มเหลวในการสอบ คุณมีสองทางเลือก หนึ่งคือจมอยู่กับความคิดว่าฉันไม่เก่ง ฉันทำไม่ได้ สองคือบอกตัวเองว่า นี่คือบทเรียนที่ทำให้ฉันรู้ว่าต้องเตรียมตัวมากขึ้นในครั้งถัดไป มุมมองที่สองไม่ใช่การโกหกตัวเอง แต่มันคือการตีความความจริงในแบบที่สร้างพลัง ไม่ใช่ทำลายพลัง แล้วข้อเสียล่ะ มีไหม แน่นอนว่า ถ้าการคิดบวกถูกใช้ผิด มันอาจจะกลายเป็น toxic positivity หรือการบังคับตัวเองให้มองโลกในแง่ดีจนไม่ยอมรับปัญหาที่แท้จริง แบบนี้อันตรายครับ แต่ถ้าเราใช้มันอย่างมีสติ มองโลกในแง่ดีโดยไม่ปฏิเสธความจริง แต่เลือกมุมมองที่ทำให้เราเดินหน้าต่อได้ มันจะเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ผมอยากให้คุณลองนึกภาพชีวิตคุณอีกหนึ่งปีข้างหน้า ถ้าคุณเลือกที่จะฝึกสังเกตสิ่งดีๆ รอบตัวทุกวัน ลองจดบันทึกทุกเช้าว่าวันนี้คุณรู้สึกขอบคุณอะไรบ้าง ไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหน เช่นกาแฟอุ่นๆที่ได้ดื่ม แสงแดดยามเช้าที่สวยงาม หรือแม้แต่การที่คุณยังมีลมหายใจอยู่ เพียงเท่านี้ คุณก็ได้ปรับโฟกัสของชีวิตไปที่ความสุขแล้ว และเมื่อโฟกัสเปลี่ยน ผลลัพธ์ชีวิตก็จะเปลี่ยนตามไป การสร้างพลังบวกให้กับตนเองไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยครับ มันคือการฝึกใจให้ชินกับการมองหาโอกาส แทนที่จะมองหาอุปสรรค คนที่มองโลกในแง่ดีจึงไม่ใช่คนที่ชีวิตไม่มีปัญหา แต่คือคนที่เจอปัญหาแล้วยิ้ม หาวิธี และเดินต่อได้ และถ้าคุณอยากใช้พลังนี้อย่างเต็มที่ ลองนำกฎแห่งแรงดึงดูดมาใช้ร่วมกับการลงมือทำ ตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน เขียนมันออกมา จินตนาการว่าคุณกำลังใช้ชีวิตอยู่กับมัน แล้วเริ่มทำสิ่งเล็กๆ ที่สอดคล้องกับเป้าหมายนั้นทุกวัน คุณจะเห็นว่าจักรวาลค่อยๆ ส่งสัญญาณบางอย่างมาให้คุณ ทั้งผู้คน โอกาส หรือสถานการณ์ที่ตรงกับสิ่งที่คุณปรารถนา สุดท้ายนี้ผมอยากฝากเอาไว้ว่า ความสุขไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องวิ่งตาม แต่เป็นสิ่งที่คุณสร้างขึ้นจากหัวใจคุณเอง และเมื่อคุณสร้างมันได้ คุณจะพบว่ามันคือแม่เหล็กที่ดึงดูดทุกสิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิต เป็นเราในเวอร์ชั่นที่มีความสุขคืออะไร การเป็นเราในเวอร์ชั่นที่มีความสุขไม่ได้หมายถึงการที่ชีวิตจะต้องสมบูรณ์แบบ หรือทุกสิ่งที่เกิดขึ้นจะต้องเป็นไปอย่างราบรื่น แต่คือการที่เราสามารถมองเห็นคุณค่าในตนเอง เข้าใจความรู้สึกของตัวเอง และเลือกที่จะใช้ชีวิตในแบบที่ตรงกับใจมากที่สุด หากเปรียบเทียบให้เห็นภาพ ชีวิตที่ไม่มีความสุขก็เหมือนคนที่กำลังเดินทางไกล แต่ใส่รองเท้าที่ไม่พอดี ทุกย่างก้าวจะเต็มไปด้วยความเจ็บปวด แม้จะถึงจุดหมายแต่ก็เหนื่อยและบอบช้ำ ขณะที่ชีวิตที่มีความสุขก็เหมือนการได้ใส่รองเท้าที่เหมาะกับเท้า แม้ทางไกลแต่ก็เดินได้อย่างมั่นคง มีรอยยิ้มระหว่างทาง และยังสามารถชวนผู้อื่นให้ร่วมเดินไปด้วยได้ ข้อดีของการเป็นเราในเวอร์ชั่นที่มีความสุขคือทำให้จิตใจแข็งแรงขึ้น สามารถรับมือกับความกดดันหรือความล้มเหลวได้ดี งานวิจัยด้านจิตวิทยาเชิงบวกของมาร์ตินเซลิกแมน ชี้ว่าคนที่มองโลกในแง่บวกและมีระดับความสุขสูง มีแนวโน้มประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานมากกว่าคนทั่วไปถึง สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และมีสุขภาพร่างกายที่ดีกว่า ในขณะเดียวกันก็มีข้อเสียอยู่บ้าง หากเรายึดติดกับความสุขจนเกินไป อาจทำให้กลายเป็นการปฏิเสธอารมณ์ด้านลบหรือปัญหาที่เกิดขึ้นจริง และพลาดโอกาสในการเรียนรู้ แต่เมื่อเข้าใจสมดุลของชีวิต ความสุขก็จะเป็นเหมือนเชื้อเพลิงที่ช่วยขับเคลื่อนไปข้างหน้า ไม่ใช่กำแพงที่กั้นเราไว้ เหตุผลก็เพราะความสุขไม่ใช่เรื่องเล็กๆ ที่เอาไว้รู้สึกดีชั่วครั้งชั่วคราว แต่คือรากฐานของความสำเร็จและความมั่งคั่งในระยะยาว ยกตัวอย่างง่ายๆ หากคนเราตื่นเช้ามาด้วยความรู้สึกเบื่อหน่าย สมองจะทำงานในโหมดเอาตัวรอด มองเห็นแต่ปัญหาและความเสี่ยง แต่ถ้าเราตื่นมาด้วยความรู้สึกมีพลังและมีความสุข สมองจะเข้าสู่โหมดสร้างสรรค์ มองเห็นโอกาสและความเป็นไปได้ การทดลองของบาบาร่าเฟรดดิกสัน นักวิจัยด้านอารมณ์บวกพบว่า คนที่มีอารมณ์เชิงบวกสามารถแก้ปัญหาที่ซับซ้อนได้ดีกว่าคนที่มีอารมณ์ลบถึง สาม เท่า นั่นหมายความว่าความสุขส่งผลโดยตรงต่อการคิด การตัดสินใจและการลงมือทำ เมื่อมองในเชิงกระบวนการ การเป็นเราในเวอร์ชั่นที่มีความสุขคล้ายกับการเตรียมตัวสอบครั้งใหญ่ ลองนึกภาพนักศึกษาคนหนึ่งที่สอบตกวิชาสำคัญในปีแรก เขาผิดหวัง เสียใจ และรู้สึกว่าตัวเองล้มเหลว แต่หากเขาเลือกที่จะไม่จมอยู่กับความทุกข์ เขาจะเริ่มต้นใหม่ทีละขั้น เขาอาจไปค้นหาวิธีการอ่านหนังสือที่เหมาะกับตัวเอง ลงเรียนพิเศษหรือฝึกทำโจทย์มากขึ้น ทีละเล็กทีละน้อย จากความสิ้นหวังก็เปลี่ยนเป็นการเรียนรู้ จากความกลัวกลายเป็นความมั่นใจ และในที่สุดเมื่อสอบใหม่ เขาก็ทำได้ดีกว่าเดิม ชีวิตจริงก็เช่นเดียวกัน การเป็นเราในเวอร์ชั่นที่มีความสุขไม่ใช่ไม่มีปัญหา แต่คือการที่เราพร้อมจะปรับและเรียนรู้ใหม่เสมอ เคล็ดลับหนึ่งที่ช่วยได้คือ การฝึกสติ เพราะงานวิจัยจากฮาร์วาร์ดพบว่า คนเรามีสมาธิอยู่กับปัจจุบันเพียง สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ของเวลา นั่นหมายความว่าครึ่งหนึ่งของชีวิตเราหายไปกับความคิดฟุ้งซ่าน แต่คนที่ฝึกสติจะสามารถเพิ่มระดับความสุขและลดความเครียดได้จริง อีกเคล็ดลับหนึ่งคือ การฝึกเขียนบันทึกความกตัญญู Gratitude Journal ผลการวิจัยโดยโรเบิร์ต เอมมอนส์ชี้ว่า คนที่เขียนสิ่งที่ตนเองรู้สึกขอบคุณวันละสามอย่างต่อเนื่องเป็นเวลา สิบ สัปดาห์ มีความสุขมากขึ้น สุขภาพร่างกายที่ดีขึ้น และยังนอนหลับสนิทกว่าเดิม ความสุขยังเชื่อมโยงกับความสำเร็จและความร่ำรวยอย่างใกล้ชิด จากรายงานของ Gallup Global Emotions ปีล่าสุดพบว่า คนที่มีความสุขและความพึงพอใจในชีวิตสูง มีแนวโน้มที่จะมีรายได้สูงกว่าค่าเฉลี่ยถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เพราะพวกเขากล้าตัดสินใจ กล้าลงทุน และกล้าที่จะสร้างโอกาสใหม่ๆ หากพิจารณาในมุมของการสร้างธุรกิจ ความสุขทำให้ผู้ประกอบการไม่ยอมแพ้ง่ายๆ และมีความคิดสร้างสรรค์ในการแก้ไขปัญหา ซึ่งสุดท้ายก็นำไปสู่ความสำเร็จที่ยั่งยืน สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงทฤษฎีที่ฟังดูดีเท่านั้น แต่ยังเกิดขึ้นจริงในสังคมยุคใหม่ หากดูผลสำรวจความคิดเห็นของคนรุ่นใหม่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดย Deloitte พบว่ากว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนรุ่นมิลเลนเนียลและ Generation Y ให้ความสำคัญกับการใช้ชีวิตที่มีความสุขและสมดุล มากกว่าการมีรายได้สูงสุดเพียงอย่างเดียว ค่านิยมกำลังเปลี่ยนไปจากการทำงานหนักจนหมดแรง สู่การทำงานที่สอดคล้องกับตัวตน และสิ่งนี้สะท้อนว่าผู้คนตระหนักแล้วว่า ความสุขคือทุนชีวิตที่สำคัญที่สุด ในชีวิตประจำวัน การเป็นเราในเวอร์ชั่นที่มีความสุขจะช่วยให้การใช้ชีวิตง่ายขึ้น เหมือนมีแว่นตาที่ชัดเจนกว่าเดิม เราจะไม่เสียเวลากับการเปรียบเทียบ ไม่หมดแรงกับการวิ่งตามมาตรฐานของคนอื่น แต่จะโฟกัสกับสิ่งที่เรามี และสิ่งที่เราต้องการจริงๆ เช่น จากเดิมที่เคยรู้สึกกดดันเมื่อเห็นเพื่อนซื้อบ้านหรือรถใหม่ แต่เมื่อเราอยู่ในเวอร์ชั่นที่มีความสุข เราจะเปลี่ยนจากความอิจฉาเป็นแรงบันดาลใจ และวางแผนการเงินในแบบที่เหมาะกับเรา ท้ายที่สุดการเป็นเราในเวอร์ชั่นที่มีความสุขสามารถเปลี่ยนชีวิตได้จริง ไม่ใช่เพราะปัญหาจะหายไป แต่เพราะวิธีมองและวิธีตอบสนองของเราจะเปลี่ยนไป หากย้อนไปมองเหตุการณ์นักศึกษาที่สอบตกในตอนแรก เขาอาจเคยเชื่อว่าความล้มเหลวคือจุดจบ แต่เมื่อเรียนรู้ที่จะปรับตัว เขาพบว่าความล้มเหลวคือบันไดขั้นหนึ่งไปสู่ความสำเร็จ ชีวิตของผู้อ่านก็เช่นเดียวกัน เมื่อเราสามารถเป็นเราในเวอร์ชั่นที่มีความสุข เราจะมองทุกข์เป็นครู ความล้มเหลวเป็นสนามซ้อม และความสำเร็จคือของขวัญที่เราสร้างขึ้นเอง สุดท้ายหากท่านผู้ฟังเป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบการอ่านหนังสือ และชอบสะสมเนื้อหาเรื่องราวการสร้างแรงบันดาลใจแบบนี้ ต้องการค้นหาหนังสือไว้เป็นส่วนตัว ก็ลองคลิกดูลิงก์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยครับ และท้ายสุดหากคุณผู้ฟังชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องอ่านเอารวยพวกเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ หนังสือดีๆ เล่มใหม่ๆ และมุมมองที่น่าสนใจแบบนี้อีกในอนาคต รวมทั้งเรื่องราวเกี่ยวกับจิตวิทยาและการพัฒนาตนเองสำหรับคลิปนี้ขอผู้ฟังจงโชคดี ช่องอ่านเอารวยต้องลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ